ขีปนาวุธ kh-32 หรือเรียกในภาษารัสเซียว่า kh-32 เป็นขีปนาวุธร่อนความเร็วสูงพัฒนาโดยประเทศรัสเซีย โดยมีเป้าหมายหลักคือการทำลายเรือรบขนาดใหญ่เช่นเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาถูกออกแบบมาเพื่อทะลวงระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูง และถือเป็นการพัฒนาต่อยอดจาก kh-22 ซึ่งเป็นขีปนาวุธระดับตำนานในยุคสงครามเย็น ความสามารถทางเทคนิคของ kh-32 kh-32 มีระยะยิงไกลถึงประมาณ 1,000 กิโลเมตร และความเร็วสูงสุดอยู่ที่มัค 3 4 5 ซึ่งหมายถึงเร็วกว่าเสียงถึง 4 เท่า ขีปนาวุธนี้สามารถขึ้นไปที่ระดับความสูงกว่า 40,000 เมตรก่อน จะดำดิ่งลงสู่เป้าหมาย อย่างแม่นยำนอกจากนี้ยังติดตั้งหัวรบแบบคอมมิวหรือนิวเคลียร์ได้ทำให้สามารถใช้งานได้ในหลายสถานการณ์ การทะลวงระบบป้องกันของศัตรู สิ่งที่ทำให้ kh-32 เป็นอาวุธที่ทั่วโลกต้องจับตามองคือความสามารถในการทะลวงระบบ Aegis และระบบต่อต้านขีปนาวุธของเรือสหรัฐด้วยเส้นทางบินที่เปลี่ยนระดับความสูงอย่างรวดเร็วการพุ่งลงโจมตีเป้าหมาย จากด้านบนที่ความเร็วสูงสุด ระบบเรดาร์ของศัตรูจะมีเวลาในการตอบสนองน้อยมาก และแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะสกัด ระบบนำทางขั้นสูง kh-32 ใช้ระบบนำทางด้วยเรดาร์ภายในแบบ Active Radar Homing และยังมีระบบนำทางด้วยดาวเทียม และ Inertial Navigation System เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการเข้าถึงเป้าหมายแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการก่อกวนคลื่นสัญญาณหรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ การติดตั้งและการใช้งานจริง ขีปนาวุธ kh-32 ถูกออกแบบมาให้ใช้งานร่วมกับเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ทูโพเลฟ Tu-22M3M ของรัสเซียหนึ่งลำสามารถบรรทุก kh-32 ได้หลายลูกทำให้มีความสามารถในการโจมตีเรือศัตรูจากระยะไกล โดยไม่ต้องเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยงถือเป็นการเพิ่มศักยภาพการคุกคามในทะเลอย่างมีประสิทธิภาพ ผลกระทบต่อดุลอำนาจทางทะเล kh-32 ถือเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสมรภูมิทะเล โดยเฉพาะในเขตมหาสมุทรแปซิฟิกและอาร์กติก ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของโลกสหรัฐ และพันธมิตรต้องปรับเปลี่ยนแนวทางการป้องกันเนื่องจากไม่สามารถพึ่งพาระบบเดิมในการสกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไป สรุป ขีปนาวุธ kh-32 ไม่ใช่เพียงแค่พัฒนาการของอาวุธเก่า แต่เป็นสัญญาณเตือนของการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ทางทหารในศตวรรษที่ 21 ด้วยความเร็วระยะยิงและความแม่นยำที่สูงมันคืออาวุธที่สามารถสร้างความแตกต่างในสงครามสมัยใหม่ได้อย่างแท้จริง หากคุณต้องการให้ผมเขียนสคริปต์เวอร์ชัน10 หรือ 20 นาที หรือต้องการชื่อวิดีโอคำอธิบาย #และอื่นๆ ในรูปแบบเดียวกันแจ้งมาได้เลยครับ